สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพร้อมกับ costume สุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือ ต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ อะไรคะ ถ้าไม่กรีดให้ร้อยดาว เฮ้ย ถ้าไม่กรีดให้ร้อยดาว <laughs> วันนี้ไม่น่าจะได้นะ <laughs> โอเคค่ะ คะ มีคน มีคนให้ดาวมาใช่ไหม อ๋อสองสองพันห้าเลยเหรอคะ โอ้ my god นี่เพิ่งเริ่มเองนะคะทุกคนค่ะ หนู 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 หนูคันจมูกเลยค่ะ <laughs> โอ้ my god มาโอ้โอ้ตกใจเลยค่ะ <laughs> โอ้ยหนูเสียงดังแล้ว เอาไมค์ออกหน่อย โอเค มา มาอีกแล้วนะคะสองพันห้า Merry Christmas นะคะ โอ้ยแล้วหนูได้หนูรวยแล้วเนี่ย โอเคทุกคนนี่เรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะคะ Merry Christmas จ้า Merry Christmas ค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันคริสต์มาสนะคะผม โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ที่มีหน้าต่างเปิดปิดอยู่นะคะ เป็นเพราะว่าลมแรงมากนะเด็กอ๋อไม่ใช่นะคน <laughs> วิ่งมาเพราะ hunter ปะเออไม่ใช่ เอ้ยรีแพนได้มีสติอยู่วันนี้มีสติอยู่ค่ะทุกคน หัวใจดังหัวใจ มันมา มันมาย่อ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 หลบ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 ไม่อยู่ไม่อยู่ เอ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นหนูไม่เห็นหนู มันไม่เห็นหนู เอาสิแกไม่เห็นฉันใช่ไหมล่ะว้าหนูจะวิ่งไประหว่างมันเอาเพื่อนไปห้อย วิ่งไป run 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 ว้า มันห้อยแล้วมันต้องมาตามหนูต่อได้แล้วมันจะเห็นรอยเท้าหนูป่ะถ้าหนูวิ่งมันจะเห็นรอยเท้าหนูใช่ไหมแล้วหนูต้องไม่ได้หนูไม่วิ่งไม่ได้อะพี่พี่ข้ามข้ามข้ามโอ๊ยมันโอ๊ยไม่ไม่โดนไม่โดนอะไรทั้งนั้นอะกี้เลยเนี่ยโอ๊ยออกไปด้านนอกไปด้านนอกว้าเสียงหัวใจมันดังมากเลยย่อย่อ เออมันอยู่นี่ปะมันอยู่ปะว้ายว้ายมันเจอหนูหรือเปล่ามันเจอหนูแล้วโอ๊ยไม่เจอไม่เจอวิ่งถอยหลังถอยหลังกลับมาถอยย่อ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 ไม่ไม่วิ่งย่อ ทุกคนหัวใจหนูเต้นถึงคอเลยอะทำไมแบบนี้มันเล่นยากเลยอะ ว้าว้าว้า ว้า โอ้ยเจ็บขาเลยอะตอนนี้หนูหอบละหอบเหมือนตัวละครที่หนูเล่นซ่อมกันไหมเพื่อนวันนี้ไม่ซ่อมไม่เสร็จอะเอาไงอะ ว้าจะบด โอ้หัวใจดังอีกแล้ววิ่งโอ้ยมือสั่นเลยมือสั่นว้าไปไหนอะมันอยู่ฝั่งนี้แล้ววิ่งมาหามันทำไมอะหลบไหมไม่หลบ <laughs> ซ่อมต่อสี่เกมนี้มันต้องจูหัวใจมันเต้นแรงมากเลยโอ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้วิ่งวิ่งโอ้ย เออน้ำตาจะไหลอะ ว้ามันตามหนูอยู่อ่ะมันตามหนูอยู่ป่ะทุกคนมันตามป่ะมันตาม ว้าอย่าวิ่ง โอ๊ยเจ็บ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 เจ็บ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 วิ่ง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  วิ่ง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 ลงไปลงไป อ้า เฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยเป็นบุญมาก ทำไมต้องทำอย่างนี้กับหนูด้วยอ่ะขนลุกเลยเนี่ยขนลุกแล้วทุกคน ใจเย็นต้นคริสต์มาส friend เพื่อน I don't want a lot for Christmas There's just one thing I need โอ๊ยตัวนี้เหรอมันทำเพลงมาอีกแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาตัวทำเพลงอ่ะโอ๊ยขนลุกเลยอ่ะขนลุกถึงหัวเลยอ่ะ Underneath the Christmas tree มันมาแล้ว วิ่ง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  ชุดเราก็เด็ดเหลือเกินโอ๊ยเสียงมันทำเพลงไม่ชอบอ่ะ หนูเห็นมันหนูเห็นมันหนูมองมันอยู่มันมามันมาปะมันมาปะมันมาปะมันมา มันมามันมา อ๋อมันไม่มา And I don't care about the present <coughs> on a Christmas day เพื่อนอย่าพา hunter มาทางนี้เพราะเรากำลังซ่อมเครื่องอยู่ And I กลัว หนูเห็นตัวมันอ่ะคือเล่นตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทำเพลงที่จะมาเล่นกับหนูทุกคนห้ามเล่นตัวนี้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่าหนูจะกลัวกลัวมากๆแล้วหนูก็จะเล่นไม่ผ่านแล้วหนูก็จะเล่นไม่ได้หนูก็จะซ่อมไม่ได้หนูก็จะลงท่อไม่ได้ด้วยเปิดประตูก็ไม่ได้ทำทุกอย่างไม่ได้หมดเลยแล้วทุกคนเล่นตัวนี้แล้วมาหาหนูเสียงทำเพลงมันดังขึ้นในขณะที่หนูกำลังจะซ่อมเครื่องเสร็จแต่หนูก็จะซ่อมเครื่องให้เสร็จแล้วหนูจะไม่ผ่าไม่ไม่ให้มันมาแถวนี้เด็ดขาดหนูจะวิ่ง I don't want a lot for Christmas ช่วยช่วย หนูขอโทษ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 หนูตกใจ ทุกคน hunter อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นเลยต่อหน้าต่อตาหนูมันเดินมันเดินผ่านมาต่อหน้าต่อตาหนูเลยทุกคนมันแบบโอ้โหมันเดินออกมาแล้วมันก็แบบโหน่ากลัวมากอ่ะหนูก็เลยต้องวิ่งออกมานะทุกคนหนูไม่ได้หนูไม่ได้แบบเออ หนูเป็นไร เค อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเอ้ย ซ่อมเครื่องเสร็จก่อนอยู่ละปะ คนเรามันเก่งอะนะปรากฏเดินมาอีหน่ออุ้ยน่ากลัวเลยนะ ว้ายว้ายมันมามันมามันมา ว้ายกลัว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  ไปไปปิดไปปิดไปขึ้นมาบนขึ้นมาไปไปข้ามไปข้ามไปไปวิ่ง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 ขึ้นมาบน ขึ้นมาบน มันคงไม่คิดว่าเราลงมาแล้วปะ มันอยู่ตรงนี้เลยอะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ไง เข้ากับเพลงคริสต์มาสเลย What more can I do? All I want for Christmas is you. เพื่อนฮิวให้เราก่อนได้ปะ Oh, thank you very much. Oh เอาจริงเมื่อกี้รอดมาได้ไงก่อน รอดมาได้ไงอะ Oh my god อะ ปัมปารัมปัมปัมปารารัมปัมปัมปารัมปัมปารารัม เพื่อนเพื่อน ไปแล้ว
I don't want a lot for Christmas.
หนูไม่ไหวหนูหนูว่าหนูต้องกินน้ำทุกคน โอเค โอ้ยเสียงหาย ทุกคนคะ เขาอยู่ไหนคะ ว้าย เฮ้ยทำไมเปิดมาแล้วเจอเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ น้ำตาจะไหลอ่ะ น้ำตาจะไหลอ่ะ เปิดมาเจอเลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปด้วยกันไหมตำรวจคัชชิคัชจ้า ว้ายอุริคัชชิคัชจ้าอุริคัชชิคัชจ้า กระดานโตขึ้น กระดานโตขึ้น ก็มา ก็มาดิครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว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 อย่ามานะอย่ามาอย่ามาสาธุสาธุนะโมตัสสะอย่า เฮ้ย ฮันเตอร์ นายใจดีมาก คือเขาให้เราแบบซ่อมเครื่องนี้เสร็จก่อนเว้ย แล้วเขาก็แบบเขาถึงจะมาตีเราอ่ะ เฮ้ย เราแบบ very คำซามิดา เฮ้ยเขามาปล่อยเราเหรอ เฮ้ยเขาเปิดให้เหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย very อาริกาโตอ่ะ โอ้ย love you 사랑해 นายมาเอา เอส อาร์ เราไปได้เลย เราเขียนให้นายได้เป็นสิบใบเลย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะเขาเปิดประตูให้หนูด้วยอ่ะ น้ำตาไหล love you โอ้ยโอ้ยพี่ โอ้ย love you Hunter.